หัวข้อที่ 13 ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี เราจะคลิกที่ 3 ขีดด้านซ้ายบนนะคะ เลือกใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี ใบส่ง คลิกเพิ่มค่ะ วันที่เราจะไม่เปลี่ยนนะคะ แวตเราจะคลิกคำว่าไม่มีแวต หน่วยเงินจะเป็นบาทนะคะ Sales Order นะคะ เราจะคลิกไปตรงรูปมือค่ะ เลือกรายการ Sales Order นะคะ ตรวจสอบนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ จะเห็นว่าจะมีรายการเงินมัดจำนะคะ คลิกตรงลูกศรสีเขียวค่ะ ถ้าขึ้นคำว่าไม่มีรายการมัดจำนะคะ ให้ตรวจสอบความถูกต้องได้เลยค่ะ ถ้าตรวจสอบความถูกต้องเสร็จแล้วนะคะ คลิกถูกได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ